เขมรกำลังเดือดร้อนกับนโยบาย 450 บาท และผู้นำทั้ง 3 ชาตินะครับโดยเฉพาะฝั่งพม่าก็เห็นชัดเจนฮะว่าทางพิธานั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อทางพม่า ในขณะที่ฮุนเซนก็เหมือนกันฮะถ้าขึ้นค่าแรง 450 บาท นะฮะกัมพูชาก็จะได้รับผลกระทบทำให้2ประเทศนี้มีปัญหาและถ้าพิธาขึ้นมาหนีไม่พ้นความขัดแย้งระหว่างไทย กับกัมพูชาไทยกับพม่าเกิดขึ้นแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับทั้งสำนักข่าว V6 News ก็มี Twitter Facebook TikTok นะฮะแล้วก็ YouTube แล้วก็เว็บไซต์นะฮะซึ่งก็มีทุกแอปพลิเคชันนะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศรอบนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วยหลังจากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีสิ่งที่ตามมาก็คือว่าท่าทีของพม่า และก็เขมรไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก เริ่มต้นนะครับราคาน้ำมันของซาอุดิอาระเบียนะฮะจะลด ผลิตเพิ่มนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับลดทองคำนั้นก็ปิดบวก ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับหลังจากซาอุดิอาระเบียประกาศจะลดกำลังการผลิตเพิ่มอีก1ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปรับมือเศรษฐกิจโลกซบเซาส่วนวอลล์สตรีทนะครับ ปรับลดและทองคำปิดบวกนะครับจับตาว่าเฟดจะหยุดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับถ้ามีการขึ้น ราคาน้ำมันของซาอุดิอาระเบียแบบนี้นะครับแน่นอนฮะปัญหาของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปจะหนักเลยทีเดียวฮะเป็นเจตนาที่ เฟด นะฮะจะต้องขึ้น อัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ในขณะที่กลุ่ม OPEC ซึ่งรวมทั้งซาอุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นกลุ่ม OPEC Plus ตัดสินใจที่จะลดกำลังการผลิตแบบนี้ราคาน้ำมันโลกพุ่งแน่นอนนะครับในขณะที่เตือนโลกจะหายนะนะครับหากจีนเปิดสงครามกับสหรัฐอเมริกา หลังเรือรบสองชาติบิดปะทะกันในช่องแคบไต้หวัน พลเอกหลี่ฉางฟูนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของจีนบอกกับที่ประชุมซัมมิตด้านความมั่นคงเอเชียนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา กับจีนจะกลายเป็นหายนะที่ไม่อาจจะรับได้แต่เน้นย้ำว่าประเทศของเขาจะหาทางเจรจาสกัดการเผชิญหน้าหลังจากเกิดกรณีเรือรบทั้งสองชาติเกือบชนกันในช่องแคบไต้หวันในขณะที่จีนทำการซ้อมรบอยู่สหรัฐอเมริกาและก็แคนาดาก็ไปทำการลาดตระเวนบริเวณดังกล่าวเข้าไปกดดัน ในฝั่งของจีน ในขณะที่เซเลนสกี้ยกย่องทหารอ้างรุกคืบใกล้ถูกรัสเซียสกัดการโจมตี ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกมาเชิดชูทหารของเขาต่อกรณีที่มีการกล่าวอ้าง รุกคืบใกล้บักมุดเมืองที่ถูกทำลายล้างแม้อีกด้านหนึ่งรัสเซียประกาศว่าสามารถขับไล่และสร้างความเสียหายหนักให้แก่การรุกโจมตีขนาดใหญ่ ของกองกำลังของยูเครนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของเขื่อนโควาคา คอฟกา นะครับในยูเครนถูกระเบิดพังนะครับมวลน้ำไหลทะลักท่วมชุมชนยูเครนขอโทษฝีมือ รัสเซีย เขื่อนขนาดใหญ่ฮะที่สร้างในยุคสหภาพโซเวียต ทางตอนใต้ของยูเครนนะครับถูกระเบิดพังเสียหายส่งผลทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าไปในพื้นที่ เขตสงครามขณะที่ยูเครนและรัสเซียต่างออกมากล่าวขอโทษซึ่งกันและกันว่าเป็นตัวการระเบิดเขื่อนนะครับคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย ให้เห็นการระเบิดอย่างรุนแรงนะฮะเกิดขึ้นรอบๆเขื่อนโนวาคาคอฟกานะครับในภูมิภาค เคียซอน รวมถึงมวลน้ำที่ไหลทะลักบริเวณจุดที่เขื่อนพังโดยมีผู้คนยืนมองด้วยความช็อกและบางคำก็สบถคำด่าออกมาอย่างคับแค้น แม่น้ำนี้ก็มีความสูงประมาณ30เมตรยาวประมาณ 3.2 กิโลเมตรแห่งนี้ถูกสร้างเมื่อปี 1956 โดยเป็นส่วนหนึ่งของโรงไฟฟ้านะครับ น้ำหลังคาคอฟกาและยังกั้นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่เป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ของประชาชนในคาบสมุทรไครเมียรวมถึงโรงไฟฟ้า คาสปอเซียที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียนะครับกองทัพยูเครนออกมากล่าวว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังการระเบิดทำลายเขื่อนในครั้งนี้ด้านสำนักข่าวของรัสเซียรายงานว่าเขื่อนโควาคาคอฟนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียถูก ปืนใหญ่ยิงถล่มขณะที่เจ้าที่ฝ่ายรัสเซียคนหนึ่งเรียกมันว่าเป็นการก่อการร้ายซึ่งเป็นคำที่รัสเซียมักจะใช้เพื่อสื่อถึงการโจมตียูเครนซึ่งตอนนี้ก็ชักไปกันใหญ่แล้วนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งปรากฏว่า แพ้ไม่ได้นะครับผู้สมัครชิงประธานาธิบดีก็มีการเตือนสงครามโลกครั้งที่3หากปล่อยให้รัสเซียชนะศึกในยูเครน นิกกี้ฮาลีนะครับอดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แมโคไรนานะครับผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวบอกกับผู้ฟังสารกลาง ไอโอวา นะครับว่าปล่อยให้ยูเครนพ่ายแพ้แก่รัสเซียในสมรภูมิรบจะทำให้สงครามโลกครั้งที่ 3 นั้นเกิด การป้อนอาวุธให้กับยูเครนทั้งหมดเป็นมวล เป็นการส่งสารถึงบรรดาคู่อริของสหรัฐอเมริกาเพื่อ ป้องกันสงครามนะเขาอ้างแบบนั้นในขณะที่ นายพันจีนเย้ยกองทัพของอินเดียนะครับแสนยานุภาพยังอ่อนด้อยสู้จีนไม่ได้ไปอีกหลายสิบปี เจ้าที่ระดับสูงของจีนเผยกองทัพอินเดียไม่ถือเป็นภัยคุกคามสำหรับแดนมังกร และถือว่ามีแสนยานุภาพทหารของอินเดียยังก้าวตามจีนไม่ทันอีกหลายสิบปี นะครับเขาชื่อพันเอกอาวุโสจาวเสี่ยวจัวนะครับหนึ่งในคณะผู้แทนจีนเดินทางไปประชุมเรื่องความมั่นคง ที่แชงกรีล่า ไดอะล็อกที่สิงคโปร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าศักยภาพด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และความทันสมัยของอินเดียในปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพของปักกิ่ง อย่างไรก็ตามเจ้าย้ำว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนยังมองว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนการเจรจาเป็นวิธีเหมาะสมกว่า ที่จะคลี่คลายข้อพิพาทดินแดนระหว่างสองประเทศ นะครับในขณะที่เหตุการณ์งามไส้เกิดขึ้นศูนย์จัดหางานเบลเยียมเสนออาชีพดาราหนังโป๊ แก่ศิลปินตกงาน บรรดาศิลปินและนักแสดงที่ตกงานในเมืองหลวงของเบลเยียมนะได้รับสอบถามจากศูนย์บริการจัดหางานภาครัฐแห่งหนึ่งถามว่าพวกเขาสนใจเป็นดาวเด่นในภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่หรือไม่ การเคลื่อนไหวที่โหมกระพือความขุ่นเคืองจากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท้องถิ่นตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คำถามที่ก่อให้เกิดการถกเถียงบนสื่อแบบสอบถามที่กระจายออกไปจากหน่วยงานที่จัดของสำนักงานกรุงบรัสเซลส์นะครับโดย อย่างยิ่งคำถามที่ว่าบรรดาศิลปินและนักแสดงที่กำลังหางานทำต้องการแสดงบทบาทในหนังสั้นภาพยนตร์เกี่ยวกับธุรกิจ รวมถึงหนังอีโรติกหรือคลิปลามกหรือไม่ พร้อมแนะนำให้ศิลปินและนักแสดงเหล่านั้นแสดงความรู้สึกของตนเองเกี่ยวกับงานต่างๆนะครับดังกล่าว ด้วยนะฮะสัญลักษณ์อีโมจิ <laughs> ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นชาวเน็ตทึ่งหนุ่มจีนก็มีการคลายร้อนนะหลบเข้าไปในตู้แช่ เย็นฉ่ำท่ามกลางอุณหภูมิเฉียด 40 องศา ชาวจีนในมณฑลกวางตุ้งกลายเป็นกระแสแชร์บนสื่อสังคมออนไลน์นะครับหลังหาวิธีคลายร้อนแบบซื่อๆด้วยการหลบเข้าไปในตู้แช่เครื่องดื่มท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงเกือบ 40 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ ส่อแววร้อนระอุผู้นำเกาหลีใต้ยันจะยกระดับนะครับพันธมิตรนิวเคลียร์กับสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการตอบโต้เกาหลีเหนือ ประธานาธิบดียุนซุกยอนนะครับของเกาหลีใต้ประกาศว่าตนได้ยกระดับความสัมพันธ์กับ สหรัฐอเมริกาสู่ความเป็นพันธมิตร บนพื้นฐานนิวเคลียร์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือที่นับวันจะทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้น ในขณะที่ฟริโกซินจับตัวผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ 42 ของทางฝั่งรัสเซีย อ้างสั่งหน่วยรบยิงคอนวอยวากเนอร์นะครับสื่ออเมริกันวิเคราะห์เป็นคนที่มาแทนปูตินในอนาคต สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเยฟเกนีฟริโกซินผู้นำกลุ่มอาวุธวากเนอร์นะครับเปิดหน้าชกรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียแสดงความไม่ลงรอยล่าสุด โชว์ตัวผู้บัญชาการกองพล รบน้อยที่ 42 อ้างออกคำสั่งทหารรัสเซียให้ทำการโจมตีคอนวอยกลุ่มวากเนอร์ แก้เซ็งระหว่างเมาเหล้าวอดก้าท่ามกลางการจับตาของตะวันตกที่เชื่อว่ากลุ่มวากเนอร์อาจจะเป็นบุคคลที่ก้าวขึ้นเป็นผู้นำ แทนปูตินในอนาคตพลจัตวาแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกาแสดงเหตุที่ผู้นำรัสเซียยังไม่สั่งเก็บฟริโกซินซึ่งเป็นหลักการแบ่งแยกรัสเซียของฝั่งตะวันตก สิ่งที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยปรากฏว่าฮุนเซนสับนโยบายของพรรคก้าวไกลเป็นผู้ชนะเลือกตั้งไม่ได้เป็น นายกเสมอไป นายกรัฐมนตรีของฮุนเซนกัมพูชานะครับได้ประกาศเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงความไม่พอใจนะครับนโยบายแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกลที่ได้เป็นสสอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งกลางเดือนพฤษภาคม พร้อมระบุชัยชนะในศึกเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าจะได้ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเสมอไป ระหว่างพบปะกับคนงานราวประมาณ 17,000 คนที่อุตสาหกรรมคอมตันใน จังหวัดกันดารนะครับ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชากล่าวว่าแผนการใดๆที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาลาวพม่า อาจก่อผลกระทบอย่างหนักหน่วงไม่ใช่แค่กับเศรษฐกิจของ3ประเทศ แต่ยังรวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยที่จ้างแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับเขาบอกว่าภายใต้รัฐบาลรักษาการนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลายล้านคนได้รับการอนุมัติและสถานะถูกกฎหมาย แต่หากพวกเขาถูกขับไล่มันจะส่งผลต่อกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเขากล่าว นะครับ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเน้นย้ำว่านโยบายนี้จะไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านของไทยนอกจากนี้ฮุนเซนยังได้แสดงมุมมองสถานะทางการเมืองในประเทศไทยในปัจจุบัน โดยบอกว่าพรรคที่รับการชนะควรมองให้ไกลกว่านั้นนะครับเนื่องจากการชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถ เป็นนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องมีเสียงขั้นต่ำ376 เสียงสำหรับรัฐบาลนะครับไม่ใช่แค่151 เสียงเท่านั้น ในเชิงปรากฏการณ์สงครามในยูเครนจนถึงขนาดนี้ใช้วิธีการรุนแรงก็ใช้วิธีการทลายเขื่อนเป็นตำราในสามก๊กฮกเกี้ยนที่เคยนำมาใช้มาก่อน ในการพังเขื่อนเพื่อเอาชนะสงครามนะครับหลังจากสงครามยืดเยื้อมาราวประมาณ15 เดือน ปีกว่าๆคราวนี้ใช้วิธีการทำลายเขื่อนเพื่อเอาชนะกองกำลังของแต่ละฝ่าย แต่ละฝ่ายนั้นก็ออกมาขอโทษนะเรื่องของการใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเขื่อนเพื่อให้น้ำมาท่วมบ้านเรือนประชาชนและเอาชนะกองกำลังของฝ่ายตรงข้าม สถานการณ์แบบนี้นะครับทำให้ เกิดการสูญเสียจำนวนมากในยูเครนนะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็พยายามปล่อยข่าวยุแยงว่ากลุ่มวากเนอร์น่าจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีในอนาคต พยายามที่จะใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองเพื่อแบ่งแยกรัสเซียนะครับให้หัวหน้ากลุ่มวากเนอร์สู้กับทางวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งเรื่องนี้รัสเซียก็คงรู้ทัน ในขณะที่ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนต่อไปซึ่งอยู่ระหว่างการหาเสียง ก็ยืนยันว่าจะปล่อยให้รัสเซียชนะสงครามในยูเครนไม่ได้เพราะถ้าชนะขึ้นมานะครับจะเกิดสงครามโลกเกิดขึ้นซึ่งตรงข้ามกับข้อเท็จจริงสหรัฐอเมริกากำลังเร่งปฏิกิริยาไม่ใช่เฉพาะกับยูเครน ไม่ใช่เฉพาะกับทางฝั่งรัสเซียนะฮะก็มาเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในส่วนของเอเชียแปซิฟิกโดยมีเป้าหมายในการขายอาวุธเป็นสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้หลังจากกระแสข่าวพิธาจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้รับการเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับสิ่งที่ตามมานะประเทศเพื่อนบ้านอย่างน้อย2ประเทศซึ่งเริ่มต้นจากกัมพูชานะครับฮุนเซนก็แสดงท่าทีไม่พอใจในขณะที่ พม่านะครับก็มีการสั่งเตรียมกำลังบริเวณพรมแดนไทยทั้งหมดให้ตรึงกำลังถ้านะฮะพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีโอกาสที่จะทำการปะทะกัน ระหว่างไทยกับเขมรเกิดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆนะครับที่ส่งผลทำให้ผู้นำของ กัมพูชาแสดงความไม่พอใจกับค่าแรง450 บาทสาเหตุเกิดจาก นะครับถ้าค่าแรง450 บาทคนเขมรจะแห่ออกนอกประเทศฮะและก็จะแห่เข้ามาทำงานในประเทศไทยและแน่นอนฮะมันจะส่งผลต่อการบริหารของทางฮุนเซนเพราะจะถูกกล่าวหาว่าค่าแรงต่ำในขณะที่ค่าแรงไทยสูงซึ่งไม่ใช่จะมีผลกระทบเฉพาะ กัมพูชาเท่านั้นพม่าลาวเขมรก็จะแห่เข้ามายังประเทศไทยนะครับการขึ้นค่าแรง 450 บาท คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือแรงงานต่างด้าวฮะเพราะแรงงานปัจจุบันมี 8 ประเภทเป็นแรงงานฝีมือแรงงานฝีมือโดยส่วนใหญ่ได้ค่าแรงเกิน450 บาทแล้วยกเว้นแรงงานต่างด้าวเท่านั้นที่ได้ค่าแรงต่ำสุดไม่เกิน300 บาท ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ทั่วโลกวางร่วมกันว่าจะต้องขึ้นค่าแรงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดสิ่งเหล่านี้กำลังทำให้ลาว พม่า เขมรกำลังเดือดร้อนกับนโยบาย450 บาทและผู้นำทั้ง3ชาตินะครับโดยเฉพาะฝั่งพม่าก็เห็นชัดเจนฮะว่าทางพิธานั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อทางพม่าในขณะที่ฮุนเซนก็เหมือนกันฮะถ้าขึ้นค่าแรง450 บาท นะฮะกัมพูชาก็จะได้รับผลกระทบทำให้2ประเทศนี้มีปัญหาและถ้าพิธาขึ้นมาหนีไม่พ้นความขัดแย้งระหว่างไทย กับกัมพูชาไทยกับพม่าเกิดขึ้นแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
มิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว